ตาย โอเคไม่ยากอย่างนี้ไม่ยาก reload ตายฮะโอเคอย่างนี้ไม่ยากครับผมโอเค สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Concord นะครับในส่วนของตัว beta นั่นเองครับ โอ้โหเปิดตัวมาอย่างอลังการนะครับซึ่งตัวเกมนะครับเป็นเกมแนวยิงนะซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ตอนนี้เปิดให้เล่น beta ฟรีกันอยู่เปิดเกมมาก็มีเนื้อเรื่องให้ดูเลย
No.
ซึ่งเกมนี้จะมาจากในส่วนของทาง PlayStation นะครับ
Sorry.
We crushed that last job.
ว้าว
Were they even watching?
นี่คือเราเข้ามาเราได้เห็นอะไรแบบนี้นะทุกคน
We have come to once again inquire about our Freegunner status.
ซึ่งจริงๆเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่
I am prepared to bask in glory.
หลายคนบอกว่ามันเหมือน Overwatch นะครับ
I don't think there's going to be any basket today, buddy. We're still locked out.
ซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็
But did you tell them I have drink of the ancestral blood trees on Kalos?
ตามที่เห็นนะฮะ
And that I keep a very tidy ship.
We cannot tell them anything until they unlock the Freegunner frequency.
โดยตัวเกมนะครับนี่เราเข้าเกมเลยนะโดยตัวเกมจะเป็นในส่วนของเหมือนแบบ ธีมแบบโจรสลัดอวกาศอะไรประมาณนี้เอ้ยตัวนี้โอเคอยู่
Probably not gonna happen. What? Most people.
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่สนใจอยู่แล้วตรงนี้ไปรู้เถอะ ข้ามได้
And?
สนใจไม่ดู Week 2 Season 0 Name Final Final 02 อันนี้คือเนื้อเรื่องเหรอ อ๋อคือเปิดมาเราต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนเหรอ ใครอยากเล่นมาทดสอบกันได้นะทุกคนนะ ผมอยากเล่น
Oh,
gameplay
we have received a message from the Freegunner crew.
<laughs> มาครับผม นี่ก็ในส่วนของภาพเกมครับถือว่าโอเค สวยอยู่โอ้ทำไมการเล่นยอมมาอยู่ตรงนี้นะ ก็ในส่วนของตัวเกมเห็นว่าไม่ต้องอะไรมากมายฮะก็มันจะเป็น feeling แบบเหมือน Overwatch อ่ะแบบสู้กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตัวละครนะฮะ โอเคตัวละคร What อะไรวะเนี่ยตัวละคร อ๋อน่าจะเป็นแบบ tank damage support อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคโอเค นะฮะ ตัวนี้น่าจะดูดีสุดละนะครับ ก็มีอาวุธเป็น weapon skin อะไรแบบนี้แต่เราไปแบบ clean clean เลยครับแบบไม่มีอะไรในหัวกระบาลเลยครับโอเคไปลุยกันดีกว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง PC และใน mobile Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับและตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับถูกลงกว่าเดิม 50% ครับใครสนใจอยากเติม CP ราคาถูกสามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับและสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับทาง Termcodegame ก็มีให้เติมด้วยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเมนแน่นอนสามารถจัดกันได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับไปที่ play เลย เราแบบไม่คิดเยอะครับ อันนี้น่าจะเล่นได้แค่โหมดเดียวก่อนปะ ไม่รู้เหมือนกันฮะอ๋อใช่ฉันได้เปิดแค่อ๋อ3โหมด3 map 3 map ไปลุยครับเล่นได้หมดละมาเหอะ เห็นคนเขาบ่นกันว่าเกมมันดูแบบไม่ค่อยสนุกอ่ะดูที่ว่ามันไม่สนุกจริงไหม <laughs> มาครับผมเจอห้องเรียบร้อย Takedown ครับนะวิ ฉากเข้า map ก็ดูเท่อยู่นะ ว้าวเอ้ยเจ๋งเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ เนื้อเรื่องอะไรเราไม่สนใจฮะเราจะยิงเราจะยิงนะ <laughs> ไปครับอุ้ยแต่ภาพถือว่าสวยนะถือว่าสวยเลยนะเพราะมันเป็นในเกมของ PlayStation 5 นั่นเองเนาะ โหเปิดตัวกันมาอย่างนี้เลยเหรอ ว้าวเอาเรื่องอยู่นะ ว้าว เฮ้ย เท่อยู่แล้วตัวละครครับ เนี่ยตัวละครแล้วเพื่อนเขาเล่นอะไรเฮ้ยผมอยากเล่นตัวนี้ผมอุตส่าห์ถูกใจตัวนี้นี่ตัว นี้
Why not?
ไม่รู้นางทำอะไรได้บ้างฮะนี่เป็นปืนใช่ไหมเนี่ยเป็นปืน Bleed Blinding Flash Wall Fire Passive Ability อันนี้เป็น Warden Long Weapon Range เป็นปืนตัวยิงระยะไกลน่าจะเหมาะกับผม เหรอ ไม่รู้ครับ มาแบบคลีนฮะไม่รู้อะไรเลย นะครับมาลองดูว่าคนที่แบบไม่รู้เรื่องเกมกับเกมนี้เลยไม่ทำการบ้านอะไรมันจะสนุกไหม ไปครับ ลุยครับ มา Takedown ครับ อ่ะในส่วนของปืนนะ อุ้ยทำไมมันมีแบบถือคลิกขวายิง อ๋อยิงหนึ่งนัด reload หนึ่งนัด อ๋อ spacebar กระโดดได้อ๋อลอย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  กด Q ไอ้นี่เป็นเหมือน stun อ๋อทำไมมันวิ่งช้าจังวะ E เป็นโยนระเบิด โอเค E ไฟไหม้ตัวเองโอ้ เฮ้ยเขายิงกันแล้วเพื่อนแป๊บนึง ผมวิ่งช้านึงอ๋อมัน อ๋อกด shift 2ทีจะเป็นการ dash แบบนี้โอเค เล็งได้นะเล็งได้ไหนศัตรู เย้ย ไม่รู้ศัตรูมี skill อะไรไม่รู้เฮ้ยแล้วลงไปไหนกันแล้วเนี่ยอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนวะเฮ้ย โดนอุ้ย I'm sorry สวัสดีเพื่อน โอ๊ต โยนไปก่อนหนึ่งที แฟดด้วยหนึ่งที โอเค reload เลือดทีเองปะวะ โดนไป เอิร์ธ โอเคตัวนี้น่าจะยิงง่ายอ๋อเปลี่ยนตัวได้ด้วย ตัวเมื่อกี้มันคือตัวอ๋อนี่มันจะมีอ๋อตัวนี้เป็นตัวยิง อ้าวแล้ว
Why not?
มันลุยต่ออ๋อลุยต่ออย่างนี้เลยเหรอโอเค นะฮะก็งงๆหน่อยนะทุกคนนะอาจจะงงๆนิดนึงแต่โอเคครับแต่การเล็งอะไรมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ด้วยความที่เกมมันมาใน PlayStation เนาะมันจะยิงยากอะไรเกินไปก็คงเป็นไม่ได้นะเข้าใจได้โยนไป โดนไหม โดนไปหนึ่งโอ๊ยโอ้ย อูด ทำไมตัวนี้มันโหดจังวะ โอเคครับผมเมื่อกี้ผมไปปรับภาพมานะครับ ให้มันดูแบบลื่นขึ้นตอนแรกมันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เลยจริงๆเราควรเปลี่ยนตัวเล่นไหม เออยิงไป ตาย ได้อยู่โอเค โอ๊ย อะไรเพื่อนอย่า นี่แหละอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค พุ่งกลางอากาศได้โดนอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ ยิงไปก่อน อะไรวะเนี่ย โอ้ระเบิดได้โอเค แดชไปหนึ่งที โอเค นี่เราได้31อ๋อน่าจะเป็นเหมือนทีม deathmatch นะโหมดนี้นะครับดูจากจำนวน kill ข้างบนนะ ใช่ทีม deathmatch ฮะก็นั้นก็ต้องอยู่เป็นทีมดิ ไม่อัดไปหนึ่ง โยนไปหนึ่งไม่โดน ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนโอเคยิงไม่ยากยิงไม่ยากเท่าไหร่ยิงไม่ยากเท่าไหร่ ได้เอาตายสวย โอเคโอเค เราเล่นเป็นอุ๊ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อุ้ยไปโดนอ๊ด eliminate ว่ะเราควรเปลี่ยนตัวบ้างไหมฮะ <laughs> เปลี่ยนตัวบ้างเรามาเรียนรู้ได้ไปได้พร้อมๆกันเลยฮะ ตัวนี้ กดปุ๊บไปปั๊บเลยเหรอ กดปุ๊บไปปั๊บเลยเหรอ ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันฮะ ตัวนี้ล่ะ อ๋ออะไรวะเนี่ย feel แบบ Junkrat ป่ะตัวนี้ อ๋อไอสรุป left shift ทำได้ทุกตัว เป็นแบบ Junkrat เป็นแบบ Junkrat ตัวนี้ โอ้โหไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่ วางกับดักเหรอ โอเค โอเค อีนี่แหละ ยิงไปฮะยิงไปฮะ โดนบ้างปะเนี่ย มันโดนบ้างปะเนี่ย reload ทีละนัดด้วย reload ทีละนัดโอ้ ไม่เหมาะฮะตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่เหมาะฮะไม่รู้เล่นยังไงฮะ ตัวนี้อาบาสุก้า ตัวนี้มาสุก้าเหรอเล่นหมดผมบอกเลยวันนี้เล่นหมดเปิดใจลองเล่นดู <laughs> RPG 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 ไม่ยาก โอเค RPG E กระโดดลงใส่โอเค Q อ่ะ Q เป็นบูทเป็นอ๋อโอเค Q สามารถลอยกลางอากาศได้กระโดดแล้วกด Q กระโดดแล้วกด Q เหรอ โอ้ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน reload มันไม่ reload วะโอเค โอ๊ต ได้ปะได้ไปตัวหนึ่ง โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมีตัวนี้ปืนพก เล่นหมดฮะ <laughs> เล่นทุกตัว
Back.
<laughs> ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะพยายามนั่นเหมือนจะ ping เยอะครับ โอ้ดู ping ผมดิ ไม่มีเซิร์ฟแถวบ้านแล้วแน่เลย ผมรู้สึกว่าผมยิงไม่ค่อยโดนอุ้ยอ๋อแดดเราล่องหนด้วย ผมว่าผมต้องเล่นพวกนี้ประเภทตัวแบบประเภทนี้มากกว่า คิวนี่คือโยนสแกน
Setting a surveillance trap.
reload สวย reload
Enemy sniper!
โยนลงไป
Enemy disrupted.
อ๋อเล็งเป็นจุดตรงกลางเหรอเออแปลกดิ
Deploying a surveillance trap.
โอ้เราหนก่อน reload โยนมาก่อนหนึ่งที
Enemy
อ๋อ โดนแล้ววะ เอาเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้ว อ๋อเกิดไม่ได้แล้วปะ ใช่ใช่ก็คือจำนวนอุ้ยเฮ้ยตัวนี้น่าเล่น ตัวนี้น่าเล่นตัวนี้น่าเล่นนะครับ อ๋อยังไม่อ๋อนึกว่าอ๋อเปลี่ยนตัวไม่ ได้แล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วโอเค ไปเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน เพื่อน
Position compromised.
ตาย
Sniper!
reload โอ๊ตโอ๊ต โอเค เกมมันดูแบบ movement มันดูไม่ค่อยลื่นไหลเลย ไม่รู้นะอันนี้นี่เกมแรกนะอาจจะยังงงๆอยู่ว่าถามว่า ตัวเกมมันลื่นไหลไหมยังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ ปรับตัวก่อนปรับตัวก่อน <laughs> อ๋อมาล็อกเลเวล4เลเวล6อ๋อโอเค ต้องเล่นโหมดนี้ไปก่อน อันนี้ตัวฮันเหรอครับอ๋อตัวที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อตัวละครมีเยอะเยอะนะไอตัวนี้ผมว่าน่าจะเล่นง่ายเนี่ย Soldier 76น่าจะเล่นง่ายอยู่อ่ะมี skin ปืนด้วย ถ้าเลือกตัวนี้ผมว่าน่าจะเล่นง่ายนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยปืนกล smoke ระเบิดตัวนี้น่าเล่นง่ายสุดละ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเล่นตัวนี้แล้วกัน โอเค <laughs> มาครับผม คือก็ไม่รู้นะว่าทุกรอบจะต้องเปิดตัวอย่างนี้หรือเปล่า ไม่น่ารอโหลดเนาะให้มันดูเท่ มัน skip ได้ไหมอันนี้อยากทราบ ไม่ได้ด้วยบังคับดูนะครับว่าทุกครั้งที่คุณจะไปลุยนะครับทุกครั้งที่คุณจะเข้า map คุณต้องมานั่งดูตรงนี้ โอเค ฉากเดิมด้วยนะฮะลงมา ปั๊บ แบบรอๆ แล้วก็เลือกตัวเราต้องเลือก Soldier 76ให้ได้ทุกคน ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนตัวมันอยู่ตรงไหน ไหนขอเลือก Soldier 76หน่อย นี่ไง มาแล้วครับ Soldier 76 <laughs> มาครับผม อ๋อแต่ละตัวก็จะมีเลเวลในส่วนของตัวละครด้วยใช่ไหมโอเค มา
As many times as
นี่เอ้ยตัวนั้นนี่แคสซิดี้ป่ะตอนนั้น <laughs> โอเคมาครับอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละน่าจะเล่นง่ายอยู่
Focus on the job.
ping เท่าไหร่ ping ก็ยังแดงอยู่อ้าวใครเขา อุ้ยอ๋อเป็นแบบ ยิงไม่เข้า โอเค left shift ปั๊บอ๋อกิ้งตัว อ๋อกิ้งตัวแล้ววิ่งไวด้วย โอเค ปั๊บ Q นี่ปาระเบิดควัน โอเค แต่เมื่อกี้เพื่อเราจะมองเห็น มีระเบิดตุ้มตั้ม โอเคโอเคโอเคอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอันนี้เข้าใจง่ายฮะ ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว reload ตาย โอเคโอเคไม่ยากอย่างนี้ไม่ยาก reload ตายฮะอย่างนี้ไม่ยากครับผมโอเค
Deploying smoke grenade.
มีคนขึ้นมาปะ อันนี้เราลงไปเก็บของอะไรมาแล้วปะ อ๋อเป็นการรี skill อ๋อโอเค reload กิ้งไปก่อน นัดเดียวตาย reload โอเคโอ้โหเล่นง่ายขึ้นเยอะฮะ แต่ว่าเกมแรกเราเล่นตัวเล่นยากฮะด้วย
Throwing smoke.
นี่อ่ะอ๋อต้องฆ่าศัตรูเย้ย จะตาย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  ผมเนี่ยจะตาย reload โอเค โอ้ตายพอดี โอเค เลือดเพิ่มเองปะไม่เพิ่มโอ้ไม่เพิ่มเหมือนจะไม่เพิ่ม โอเคต้องไปหาเลือดเก็บใช่ไหมอย่างงี้ มี mobility ไม่อัพด้วยเหรอ อันนี้คือเรา อ๋อมันโดดได้นะเนี่ย หาเลือดเก็บ เลือดไม่ขึ้นเองนะฮะ อ๋อเก็บปุ๊บขึ้นเรื่อยๆด้วยอ๋อโอเค reload มาเพื่อนข้างหน้าเลย reload ว่าไงเพื่อน นัดเดียว reload ตายหนึ่ง อ้าวทำไม reload ไวจังวะ โอ้ ไม่น่ารอดโดนลุมโดนลุมโอ้โหผมโดน4คนลุมเลยอะโอเคโอเคโอเค ไปครับ ลุยกันต่อกับ Soldier ไม่ใช่ Soldier <laughs> เราก็ไปเซลเขานะฮะปั๊บ วิ่งไววิ่งไว ว่าไงครับพี่ชายกระสุนน้อยไปอ่ะเพื่อน reload โอ้ โอ้ โอ้โห เปิดไประเบิดไป reload เย้ มันอ้อมหลังมาเกิดหลังเราพอดีอ๋อนี่มันคือโจมตีหมดเลยเฮ้ย sniper ไหมเปลี่ยน feel บ้างฮะจะพยายามเล่นหลายๆตัวครับเพื่อจะได้เรียนรู้ skill ไปด้วยกันนะครับ <laughs> sniper แน่นอนอุ้ยหนึ่งนัดเลยเหรอ sniper นัดเดียว Q เป็นกระโดดฮะเป็นสนิทชาวประมงระยาอี
Putting down a trip mine.
อ๋อเป็นไม้ฮะโอ้ไม่รู้เลยเหมือนเกมอะไรนะ โอเคฮะ ปึ๊บโดดข้ามได้ เราต้องเล่นข้างบนไปเนาะ โอ้ โอ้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 โห แปลว่าต้องเล่นเป็นทีม โอเคโอเคอ๋อใครโดนแล้วนะเอา มาโดนกับดักผมตายได้ไงวะน่ะ ไปลุยกันต่อ โอเค สรุปคิวมันแค่กระโดดปะ มันแค่กระโดดเฉยๆอะโดดขึ้นอะมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น โอเคครับ
Setting a trap.
โยนแถบไว้ฮะ โดนไปหนึ่งนัด reload โอเค โดนไปอีกหนึ่ง เพื่อเราโยนยาไว้ให้ โดนหนึ่งนัดตายสวย โยนไปก่อนกับดัก
Mine.
มันมองเห็นป่าวะอยากรู้ น่าจะมองเห็น โอ้ยโอ้ โอ้ โอเค เออตายสวย สวยครับสวยสวย snipe เล่นได้ snipe เล่นได้ โอ้มุมนี้เล่นลำบากอยู่ โดดมาหน่อย เพื่อนเราปากฮิวแล้ว เราควรขึ้นข้างบน เราควรข้างบนยังไงเล่น sniper อ๋อเมื่อกี้เพื่อนเราฮิวใช่ไหม โอ้ตายอย่างนี้ตาย
Healing.
ตายเราฮิว
Cover me.
เราฮิวสู้ ฟาดฟาด ฟาด เออโอ้ <laughs> โอเค โอเค ได้อยู่ เราเอา E วางไว้ไหนดี วางด้วยแล้วกัน
Mine.
โอเค ยังไงเราก็ sniper นะกด F ตี ยิงหนึ่งนัดอ๋อมันมีปืนพกด้วยนี่หว่าใช่ไหม มีอยู่มีอยู่ อุ้ยอะไรวะน่ะ อ๋อต้องกดเมาส์กลางเมาส์กลางไม่โดน reload เออโดนนัด reload
Sniper, stay low.
sniper stay low เราขึ้นบนไหม ขึ้น high ground ดีกว่า ขึ้น high ground ไปได้เปรียบเชื่อผม ปืนพก reload โอเคโอเคโอเค โดนไปหนึ่งนัด มันเลือดเยอะจังวะตอนนี้โอ้อะไรน่ะเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเนาะอะไรเพื่อน เอาฮะโดนได้ไงอ่ะ ตาย สวย แลกกันเว้ย เฮ้ย28แล้วทุกคน เกมนี้เอาเรื่องเกมนี้เอาเรื่องมีตัวไหนให้เล่นอีกวะตัวนี้เล่นแล้ว กดทุกตัวผมบอกเลย อุ้ย M134 หรอ134หรออะไรวะเนี่ยโอ้โหเลย อันนี้เดินหรือเปล่าฮะ คิวนี่คือ
Don't run off! I'm helping you people!
ดูดกระสุนเหรอ อ๋อกลางโล่อ้าวชนะละ อันนี้เป็นเหมือนแท้งคือตอนนี้เรายังเล่นในส่วนของตัวทีม deathmatch อยู่ก็เลยยังไม่ได้แบบไม่มีโหมดที่มันแบบดันรถหรืออะไรอย่างเงี้ย objective เนาะยังเป็นแบบฆ่ากันอยู่ โอเคโอเคโอเค เข้าใจได้เข้าใจได้ครับ ก็สนุกอยู่ก็สนุกอยู่แต่ gameplay มันก็ดูเหมือนจะช้าๆกันไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะยังไม่ชินอาจจะยังไม่ชิน <laughs> เราฆ่าทั้งหมด11ตัวไอ้ได้อยู่แต่เลเวลยังไม่ปลดอะดิทุกคน อ่ะลุยกันต่อสักเกมนึงแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดอยากดูต่อนะครับก็ถ้าอยากให้ stream นะก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะเดี๋ยวไว้ stream ให้ดูกันว่า ลองมาเล่นดูแล้วจะรู้สึกยังไงกัน <laughs> มาครับผมเกมที่3ครับ Take Down นี่อยากเล่นตัวนี้บ้าง นี่เลย Cassidy ใช่เลย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีจริงๆผมว่าใครที่เล่น Overwatch มาก็น่าจะเข้าใจว่าแต่ละตัวมันทำอะไรได้อะ รู้หลักการเล่นนะครับ มาครับผมอันนี้ก็เป็นลูกโม่เนาะ มา VS ครับผมบอกเลยผมจะพยายามเล่นให้ครบทุกตัวนะเพื่อจะได้เรียนรู้ skill ไปด้วยครับ เพราะว่าผมอาจจะ stream ให้ดูกันเนาะใครอยากดูก็อย่าลืมกระทืบไลค์กันไปด้วยนะครับ มาฮะ โอเค ไปครับ ว้าอย่างเท่ไปฮะ แต่ละตัว movement ไม่เหมือนกันด้วยนะ ปั๊บดูดิไม่เหมือนกันแล้วก็มี E อันนี้ยิง โอเค reload ping เท่าไหร่ ping รอบนี้เหมือนเดิมฮะ ping แย่เหมือนเดิม โอเค
They got a sniper! I need some backup!
โอเค reload อุ๊ย โอ้ เราควรจะเก็บ ยาก่อน
Back for some healing.
อ๋อคิวนี่ยาฮิวปะ ไปดีกว่า ไม่โดนเลยโอ้โห อันนี้คือ ฮิวตัวเองได้ด้วยโอเค ปามีด นัดเดียว reload ไปเพื่อนไปไปไป ไปไหนแล้ววะ ไม่อยู่หรอตัวนี้ฮิวตัวเองได้โอเค assist ไปละ เหมือนเดิมนะถ้าเราใจนี่ก็ต้องมาเก็บจากศัตรูเท่านั้นนะ มีตัวอยู่ข้างหน้าปะ ไอตัวยิงเม็ดเม็ดนั่นนี่หว่า อยู่ข้างหน้าเรา ปืนมันยิงอะไรได้วะ มันดูปืนกระสุนมันช้าแล้วมัน reload เหมือน reload ไม่เสร็จ โอ้ แต่เรื่อง skill ผมว่าดีนะที่แบบมีการเก็บอะไรแบบเนี้ยทำให้แบบ ไม่ได้แบบว่าเรียกว่าไงอะ ตายโอเคสวย คือมันไม่ได้มาจากการแบบว่า cooldown เนาะเพราะถ้าเกิดมาจาก cooldown เนี่ยผมว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่โกงมากนะเพราะว่ามันก็จะฆ่าไม่ตาย ข้างบนเลยเพื่อน โอเค โอ้ โอ้ฮิวก่อน ฮิวขึ้นปะ reload ไปแล้วเพื่อน reload เริ่มเหลือ9ไม่ไหว movement มันแปลกๆนะรู้ตัวนี้ <laughs> ผมขอเล่นอีกรอบแล้วกัน นะฮะมันผมว่าจริงๆ movement ไม่ได้แปลกหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตครับที่มันแบบ lag ๆด้วยฮะเลยรู้สึกว่ามันยิงลำบาก โอเค เก็บ skill ได้ เอ๊บ เย้ย โยนไปก่อนหนึ่งที reload โอ้ โอ้ ยากอยู่ผมว่าไม่เหมาะกับเราตัวนี้ <laughs> มีแต่น่าเล่นมั่ง ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
The expert's on it.
ปืนกลปะ ไม่ทันได้อ่านอ่ะเอา โอเคโอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย Reload อันนี้ปืนยิงอะไรนี่ เออ อันนี้จังแรดเลยเนี่ยอันนี้จังแรดเลยโอ้โอ้
Oh, that's smart.
อ๋อระเบิด อะไรวะ โอเค <laughs> ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่อ่ะตัวแรกสุด แหมบอกว่าจะเล่นหลายๆตัว เล่นตัวที่มันรู้สึกว่าได้เล่นแล้วมันได้ยิงดีกว่า ตัวอื่นมันผมว่าต้องมานั่งเรียนรู้ skill หมดเลยว่าแต่ละตัวเล่นยังไงบ้างฮะเพราะว่า movement อะไรต่างๆคนละแบบเลยอ่ะมันช้า โอเคครับ มา Reload วิ่งครับผม ไหนวะเพื่อน Reload โอ้ไม่ไหวไม่ไหวบ้างไม่ไหวระเบิดไปดิครับ เอา eliminate ตัวเองด้วย <laughs> เขาเรียกว่าตายไปด้วยกันนี่แหละ โอเคโอเค ไปครับผมลุยต่อ บอกเลยว่าเราเล่นแบบแรก E ต้องปาระเบิดเนาะ Q แปลกอะไม่เคยเล่นงงๆ skill ครับ E บ้าง Q บ้าง มีคนนะ reload เนี่ย reload มันชอบแบบ reload ไม่เสร็จอย่างเงี้ย โอเค reload คว้างไป ตายโอเค ฆ่าได้แล้วเราฮิวเลือดเหรอ อ๋อหลายทางจัด หลบไม่ได้ อันนี้คือเฮ้ยอะไรอ่ะพี่เบิ้มเหรอ เฮ้ย พี่เบิ้มฮะแล้วนี่อะไรอ่ะอันนี้คือโหลดเหรอ ปืนอะไรลูกซองลูกซอง ลูกซองลูกซอง โอเคครับมี E ทุกพื้นว้าว กึ่งแทงไหมตัวนี้ อันนี้ Q นี่คืออะไร โอ้โห อ๋อ Q คือวิ่ง อ๋อ Q คือวิ่งนะฮะ เอาใหม่เดี๋ยวรู้ skill ไปด้วยกันครับ <laughs> นี่คือปืนอะไรนี่ อ๋อนี่ SMG ป่ะ อ๋อโอเค ชอบ skill Q อ่ะมันวิ่งไกลดี ระยะนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องเข้าใกล้อย่างเดียวถึงมี skill วิ่งไงเข้าใจได้ ฮึบ มาแพ้แล้วทุกคน ไปครับ ไม่ใช่เลย ยากมากเลยครับเตรียมตัวตายทุกคน โอ้เพื่อนเราโอ้ โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวจริง คือเล่นตัวพวกนี้ไม่ได้เลยผมอะนะฮะ อ่ะโอเคก็มาเนี่ยกันนะสำหรับเกม Concord นะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันเล่นแล้วก็แบบก็แปลกๆเกมมาดูยังไม่ค่อยสุดสักทางซึ่งผมอาจจะมา stream นะถ้าอยากให้ stream ก็ลองคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวไว้มาลองเล่นกันต่อดูว่าเอ้ยหรือเรายังเข้าไม่ถึงความสนุกของเกมหรือเปล่านะฮะ โอเควันนี้มานี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ โอเคมีเลเวลโอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าครับผมทุกคนได้ไปเท่าไหร่เลเวลฆ่าไป3ตัวรอบนี้ไม่ได้ยิงเลยเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ